โรงเรียนดงน้อยโนนสวรรค์ ตั้งอยู่หมู่ 5 ตำบลหนองอีเฒ่า อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบันบริหารงานโดยนางกนกวรรณ ประจง ผู้อำนวยการโรงเรียนดอนกลอยโนนชาติ พิลาสอุปถัมภ์ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนดงน้อยโนนสวรรค์เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นปฐมวัย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 37 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 6 คน 1 นางกนกวรรณ ประจง ผู้อำนวยการโรงเรียนดอนกลอยโนนชาติ พิลาสอุปถัมภ์ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนดงน้อยโนนสวรรค์ 2 นางสาวสิริจัญญา โพละเดา ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 2-3 3 นางสาวกฎดา พันศรี ครูประจำชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 1-2 4 นายกิตติวัชชะ ชัยทองศรี ครูประจำชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 3-4 5 นางสาวสิริมา ภูอ่าว ครูประจำชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 5-6 6 นางละมุด ภูขมุด นักการภารโรง วิสัยทัศน์ โรงเรียนดงน้อยโนนสวรรค์ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพตามมาตรฐานสากลมุ่งมั่น สร้างสังคมคุณธรรม นำความรู้ ก้าวล้ำเทคโนโลยี มีความสุขบนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง มีทักษะพื้นฐานอาชีพ และชุมชนมีส่วนร่วมจัดการศึกษา ปรัชญาของโรงเรียนปัญญาประดุจดังอาวุธ คำขวัญ แม่นวิชา รู้หน้าที่มีวินัย ใฝ่คุณธรรม ด้านโรงเรียนน่าดู มีการพัฒนาสถานศึกษาให้มีความสะอาด ร่มรื่น สวยงามทั้งภายในและภายนอกอาคาร จัดห้องเรียน เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่น่าดึงดูดใจ ด้านโรงเรียนน่าอยู่มีการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย อบอุ่น และเป็นกัลยาณมิตร เพื่อให้นักเรียนและบุคลากรรู้สึกสบายใจในการอยู่ร่วมกันในโรงเรียน ด้านโรงเรียนน่าทำงาน 1 มีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการห้องพิเศษต่างๆ ป้ายนิเทศเป็นปัจจุบัน มีความสะอาดและปลอดภัย 2 มีวัสดุอุปกรณ์พร้อมในการทำงานและการจัดการเรียนการสอนเช่น โต๊ะ เก้าอี้นักเรียน ตู้ กระดานดำ ชั้นวางเอกสาร ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และเพียงพอ มีคอมพิวเตอร์ เก้าอี้ทำงาน เครื่องขยายเสียง มีการจัดวางที่เหมาะสมปลอดภัย เป็นระเบียบและจัดทำป้ายแนะนำที่เหมาะสม 3. ห้องน้ำ ห้องส้วมมีความสะอาดปลอดภัย มีอุปกรณ์ครบ อุปกรณ์ใช้งานมีครบและปลอดภัย อุปกรณ์มีความเหมาะสมกับเพศและวัย มีแสงสว่างเพียงพอและปลอดภัย มีความสะอาดพร้อมใช้งาน 4. มีการดำเนินการตามโครงการอาหารกลางวัน อาหารเสริมนม 5. มีการดำเนินการตามนโยบายเรียนดีเรียนฟรี 15 ปี ด้านโรงเรียนมีการบริการประทับใจ 1. มีการให้บริการที่ใส่ใจและสุภาพ เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีและความประทับใจให้กับผู้มารับบริการทางการศึกษา 2. มีแหล่งเรียนรู้จุดเยี่ยมชมที่เหมาะสมสร้างความประทับใจแก่ผู้ปกครองและผู้มาเยี่ยมเยือน